สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตข่าววงการฟุตบอลประจำวันกันอีกแล้วนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ ชาบีเฮนันเดสฮะเฮดโค้ชของบาร์เซโลนาเนี่ยเผยว่าตนรู้สึกผิดหวังและหัวเสียอย่างแรงเลยที่ทีมเนี่ยเล่นดีกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นฝ่ายปาชัยให้กับบาเยิร์นมิวนิกถึง2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยชาบีเฮนันเดสนะฮะให้สัมภาษณ์ไว้ว่า พวกเราเนี่ยทำได้ดีกว่าบาเยิร์นในหลายจุดเลยนะ ทั้งเรื่องจังหวะการเล่นความมุ่งมั่นและสภาพร่างกาย ช่วงครึ่งแรกอะเราเล่นกับบอลได้ดีเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งมันทำให้ผมหัวเสียสุดๆเลย เพราะวันเนี้ยมันควรเป็นวันที่เราเก็บชัยชนะที่นี่ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาดเช่นกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาบี้เฮนันเดสนะครับ ก็ว่ากันใหม่เกมหน้าเนาะจู้ๆแล้วก่อนที่จะไปเริ่มข่าวที่ 2 กันนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube TikTok Facebook และเว็บไซต์ Ball Station ครับ จะทิ้งลิงก์ติดตามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือแอดไลน์มาพูดคุยเรื่องฟุตบอล ข่าวสารฟุตบอล รับทรรศนะฟุตบอลได้ฟรีๆที่ @bst222 ครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เอเวอร์ตันครับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ประกาศยืนยันคว้าตัวเอลดิน ยาคูโปวิชผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะสั้นแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ ก็ในทางด้านของยาคูโปวิชนะครับวัย 37 ปีทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังเพิ่งหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้สามารถเซ็นกับทีมไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจากปิดตลาดไปแล้ว ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าสาเหตุที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยต้องไปดึงยาคูโปวิชมาร่วมทีมเนี่ยก็เป็นเพราะจอร์แดนพิกฟอร์ดครับบาดเจ็บต้นขาต้องพักราว1เดือน ขณะที่แอนดี้โรเนแกนมือ3เนี่ยก็อยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าหมดสิทธิ์ลงเล่น 2-3 สัปดาห์ครับ จากการบาดเจ็บของพิกฟอร์ดและโรนแกนเนี่ยทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยเหลือแค่อัสเมียเบโกวิชให้ใช้งาน จนต้องดันบิลลี่เคลมลินนายทวารจากอะคาเดมี่ขึ้นมา ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะไปคว้ายาคูโปวิชมาร่วมทีมแบบฟรีๆในที่สุดครับ มากันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะฮะที่เอามาฝากกัน ผมขอลุยต่อสลาตันอิบราฮิโมวิชขยายสัญญาออกไปอีก1ปีกับต้นสังกัดอย่าง AC มิลานเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมประกาศว่าผมจะกลับมา ผมจะไม่ยอมแพ้ และยังไม่ขอ retire ตอนนี้ ถึงแม้จะอายุ 40 ปีแล้วก็ตามนะ แต่ด้วยกล้ามเนื้อสภาพร่างกายเนี่ยผมคิดว่าพระเจ้าของเราเนี่ยน่าจะเล่นในลีกสูงสุดได้อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมว่าแกเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆในทีมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะผมยังจำได้อยู่ในตอนที่มิลานได้แชมป์ปีที่แล้วเนี่ยที่แกคว่ำโต๊ะในห้องแต่งตัวเนี่ยโอ้โหอย่างเดือด เป็นไงบ้างครับกับข่าวที่คัดมาฝากกันในวันนี้ ก่อนจากกันวันนี้ครับฝากช่องทางการติดตามไว้อีกสักทีนะฮะทั้ง YouTube TikTok Facebook และเว็บไซต์ Ball Station นะครับจะทิ้งลิงก์ติดตามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ